นะคะว่าถูกวางตรงดี
ค่ะ
ทุกเคสนะคะ คุณหมอจะไม่ใช่วางซิลิโคนตรงนี้ ตรงนี้คืออาการบวมนะคะ ความละมุนจะอยู่แค่ตรงนี้
ค่ะ
ดังนั้นนะคะของลูกค้าเน้นสันนิดหน่อย แต่ว่าปลายขอดึงขึ้นตามโหงวเฮ้งถูกไหมคะ ดังนั้นที่สังเกตเนาะตรงสันที่จะไม่โด่งมาก แต่มันเกิดจากอาการบวมเลยดูโด่งมากๆแค่นั้นเอง แต่ตรงนี้อะค่ะ ถูกดึงขึ้นตามเนื้อที่มี แล้วก็ไม่ได้ดึงจนรั้งจนเกินไป อันนี้เกิดจากอาการบวมสุดๆไปเลย แผลผ่าตัดอยู่ด้านขวาด้านเดียวเห็นไหมคะ ด้านซ้ายจะไม่มีแผล
ค่ะ
ดังนั้นหลังทำไปทันทีจะรู้สึกว่ารูจมูกซ้ายและขวา มันดูไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ เพราะว่าแผลด้านนี้อยู่ด้านเดียว
อืม
แต่ถ้าทุกอย่างผ่านไป 14 วันเดือนหนึ่งมีการตัดไหม ตรงนี้ถูกความบวมมันดีขึ้นนะคะ แผลมันเริ่มหายซิลิโคนเริ่มรัดแกนอยู่ที่ 1-3 เดือน ช่วงนั้นจะเป็นทรงที่เป๊ะ
1 ถึง 3 เดือนค่อยเป๊ะ
ใช่
อ๋
ช่วงนี้หลังจากทำไปทันทีประคบเย็นนะคะ
อ
ประคบจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3
จุดที่หนึ่งตรงไหนนะคะเอามา
หน้าผากเนี่ยค่ะแต่พี่จะรู้สึกเลยว่าหน้าผากพี่จะมีอาการบวม
อ๋อ
แล้วก็รอบดวงตาบริเวณนี้
อ๋อรอบดวงตาไม่ใช่ตรงแก้ม
อ่าใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่บวมแน่นอน
โอเคค่ะโอเค
แต่บริเวณนี้จะบวมเพราะว่าเกิดจากการผ่าตัดการตกแต่งกระดูกจมูกห้ามโดนนะคะ
โอเคค่ะ อ๋อโอเค
ประคบ